ใครที่ชอบกินเผ็ดลองฟังคลิปนี้ก่อนค่ะ แล้วการที่เรากินเผ็ดเนี่ยจะทำให้สายตาเสียจริงไหม การที่เรากินอาหารที่มีรสเผ็ดไม่ได้ส่งผลเสียต่อสายตาเราโดยตรงนะคะ แต่การที่เรากินอาหารที่มีรสเผ็ดมากๆ ก็จะทำให้เราระคายเคืองตาได้ สังเกตดูนะคะ ตอนที่เรากินอาหารที่มีรสเผ็ด น้ำมูกน้ำตาเราก็จะไหล พอน้ำตาไหล มันก็จะไปบดบังการมองเห็นของเราค่ะ แต่สักพักก็จะหาย ไม่ได้ส่งผลเสียกับสายตาเราในระยะยาวค่ะ แล้วในพริกนะคะจะมีสารแคปไซซิน หากเข้าตาเราโดยตรงนะคะ ก็จะทำให้เราระคายเคืองตา แสบตา น้ำตาไหลได้ค่ะ บางคนอาจจะมีอาการแพ้สารแคปไซซินทำให้เกิดอาการตาบวม ตาแดง และปวดตาได้ค่ะ ถ้ามือเราไปสัมผัสกับพริก หรืออาหารที่มีรสเผ็ด ก็ควรล้างมือก่อนที่จะนำมือไปสัมผัสกับดวงตานะคะ และหากมีอาการระคายเคืองอย่างรุนแรง หรือมีอาการแพ้ก็ควรปรึกษาจักษุแพทย์ทันทีค่ะ ใครที่ชอบกินเผ็ดก็สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ